สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Revo ปี 2022 ตัว Z Edition มาติดเป็นล็อคเบรกล็อคคลัทช์นะครับ ยี่ห้อ Aortolock ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนั่นเอง แล้วในกรณีรถหายนะครับ จ่าย 100,000 จ่ายจริงนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าถามบ่อยมากๆ เรื่องตัวของการตัดต่อสายไฟหรือไม่นะครับ ตัวนี้คือไม่ตัดต่อสายไฟแน่นอนนะครับ ก็คือใช้สาย Y socket แบบนี้นะครับ อันนี้คือสายของคู่ตัว ตัวนี้คือสายของ Aortolock นะครับ ก็คือเสียบ 2 จุดด้วยกันนะครับ แทนคู่ตัวได้เลย ตัวนี้ในกรณีที่เราทำแบบนี้ กุญแจนะครับ เวลาเรากดล็อกอยู่นะครับ ตัวของกุญแจจะไม่ทำงาน หรือทำงานได้แค่ ACC จะสตาร์ทไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเวลาเราจอดนานๆ เพิ่มความปลอดภัย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ ผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ยี่ห้อ Aortolock ยี่ห้อนี้เลย ตัวของ Aortolock คันนี้นะครับ ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Revo Z Edition เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าล็อคเบรกล็อคคลัทช์มันทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับคือพอเราล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของไฟ LED จะขึ้นแบบนี้ ตัวของเบรกนะครับเขาจะเหยียบได้ไม่สุดนะครับ จะเหยียบได้นิดเดียวทำให้การสตาร์ทนะครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้นั่นเอง รวมไปถึงตรงกุญแจนะครับเขาจะมีการล็อกจากสายเส้นที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ พอเราเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็เปิดสตาร์ทแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ หรือไม่สตาร์ทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปลดดูวิธีการปลดนะครับ เริ่มจากกุญแจข้างในนะครับ แล้วก็ข้างนอก พอปลดเสร็จปุ๊บ LED จะหายไปนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันอีกครั้งนะครับ มันสตาร์ทได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวของกุญแจตัวนี้พยายามอย่าหายนะครับ เพราะมันมี CNC ต่อให้ไปปั๊มตามร้านนะครับ ตัวนี้ก็ยังจะใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะมันมี EMO หรือ CNC คล้ายๆกุญแจของคู่ตัวรถนะครับ มันป้องกันโจรกรรมรวมไปถึงการ Copy อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ให้ดีนะครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ